สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับทีมงานหมาเหล็กใน <laughs> มื้อนี้หนุ่มบ้านโคกกับพานต้นกะมาขึ้นผึ้งนะครับทางหมู่ใหญ่ดอกคุณพ่อที่รู้จักกันกับพานต้นนะครับ เพื่อนบอกมา ก็อยู่ทางนี้ด้วยครับเนี่ย ปลายนิ้วผมนะครับ เดี๋ยวพานต้นจะเป็นคนขึ้นไปจัดนะครับ มันขึ้นสองคนบ่ได้พูดนะครับ เขาออกเสี้ยใหม่มาพร้อมนะครับ ไม่รู้ว่าหมานเหล็กในหรือเปล่า เดี๋ยวมื้อนี้สิไปลุยพูดเหรอครับพูดนะทางเขาพูดเด้อนะ เดี๋ยวดูเพิ่งรังนี้ก่อนบ่รู้ว่า แดงจึงคืงหรือจังใดนะครับ น้ำทรงคือสิบ่มีหรอวะฝนตกใส่มันนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งเดี๋ยวกล้องติดหัวพานต้นขึ้นไปเด้อพี่น้อง ได้บ่ได้จังใดเดี๋ยวว่ากัน ต้นผักกระถินนี่โอ้แต่ย่านอยู่ครับงาน้อยไหม ไปสั้นๆเลยครับคลิปนี้นะครับ อ๋อสำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มบ้านโคกฝากไว้เด้อนะครับเข้ามาใหม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนบ่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้อง ดูครับดู
โอ้ดุจริงๆครับพี่น้อง ยังไม่ถึงรังลงมาตอนแล้วครับ จุดครบก่อนครับ ของเทของเทเจอของเทมานี่เจอของเท ไป โดนไหม โอ้อยากเด้องามะขามโอ้ยงาผักกระถินนะ
ที่อมกลมนะตอนตัดอ่ะ
ฮะผมเร็วๆแล้ว มันคืองูอันดูงาเป็นยันเนี่ย มีแต่หักแต่งามันนะ เสียวจังพี่น้อง <laughs> โอ้ดุครับ ดุครับดุดุ แมน โอ้รังแก่ครับ ก้อนหัวน้ำมีหรือเปล่า โอ้ก้อนบักแย่มีน้ำสมวน หมดขาวแล้ว <laughs> ขาวอยู่ขาวแต่ทางขอบครับ โอ้
ขาวอยู่หัวน้ำ
ขาวอยู่หน่อยหนึ่ง สมูมีนะไป ก้อนหัวน้ำอ่ะ โอ้แต่ว่าสูงเสียว ตัวอ่อนต้องขอนะครับ ไปแบ่งกับเจ้าของที่มาบอกนะครับ <laughs> ไม่ยังเลยไม่ยังเลย นี่ครับ ก็พอได้ครับ โอ้เดี๋ยวว่าตายานฮะ
จะดิ้นแหงหลาย
เสียงด้านล่างจะดิ้นแห้งได้เอาสัน โอ้โอ้ ตอดผมอ่ะ เอ้ยเหม็นหอม หอมกรุบเลย หอมกรุบเลยครับพี่น้อง โอ้สองแม่เลยว่ะ อย่าตอดผมมาอีกเด้อ โอ้ แผ่นสองครับ แต่ว่าก้อนหัวน้ำผมจะไป ตัดถึงไหมครับนะ แต่ยาน นี่เอาอีกแล้ว โอ้ดุนะครับรังนี้ ว่าปะเลย เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ตัดครับ มีอยู่บุ เมียงว่า นี่แหละผมมีตัดถึงหมดนะ โอ้น้ำ มีโพขีดสมุน เออตด โอ้ยบ่มีหรอกนะ ฮะ ข้าว่าบ่มีก็มีอยู่ <laughs> โอ้ยมันมีพอขีดหรอกนะผมว่าพี่น้อง ฝนมันตกเนาะ เลยบ่มี แต่ว่ามีเหล็กในครับ 4-5 ตัวครับผมได้ โอ้ปวดเลยผมอะ ปวดขาจังผมนะ
เอียงมาได้บ่ครับ นี่ผมลงไปลึกเลย
ย่านตกที เอ้า
โอ้อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
เอ้า เดี๋ยวตาหนึ่งอีกไหมตาหนึ่ง โอ้ยตกซะละ ไปครับดูผลงานกันด้านล่างนะครับ ดุดุครับดุ
จ้ะลงมาแล้วเด้อพี่น้องไม่รู้ว่ากล้องค้างหรือเปล่านะครับ หัวน้ำ อย่าว่าโบมีก็ได้นะครับฝนตกเนาะ
ครับ
<laughs> พอได้ตัวอ่อนไปเบ่งกับคุณมาเห็นเนาะครับ
ครับ
คลิปนี้สั้นๆนะครับ <laughs> จากแม่ครับ
4-5 เมตรครับ
<laughs> หมันเหล็กใน
บวมแล้ว
บวมกับม่องพี่น้องเห็นบ่ครับ
เดี๋ยวขาก็บวม
ขาอีก <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมคลิปนี้นะครับสั้นๆเลยครับก็ ลาไปก่อนเดี๋ยวสิไปต่อนะครับหวังว่าจะได้อีกไปพี่น้อง